จำนวนผู้ถือครอง Bitcoin เต็มเหรียญพุ่งทะลุ 1 ล้านรายครับ แม้ตลาดยังไม่ฟื้นเต็มที่ครับ สัปดาห์นี้ครับตลาด cryptocurrency ดูเหมือนจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ cryptocurrency ในหลาย ๆ ประเภทครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหรียญมีมนะฮะที่ราคาในร่วงลงอย่างมากนะครับทว่ารายงานได้มีการเปิดเผยว่าแม้ตลาดจะซบเซาแต่ก็ได้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในชุมชนของ Bitcoin นะครับ อ้างอิงข้อมูลจาก Into the Block ครับจะเห็นได้ว่าจำนวนกระเป๋าเงินของผู้ถือ Bitcoin 1 เหรียญขึ้นไป หรือเรียกง่ายว่าถือเต็ม 1 บิตนะครับหรือที่เรียกว่า Whole Coiners ครับพุ่งขึ้นถึง 1 ล้านรายแล้ว หรือคิดเป็นเกือบ 5% ของอุปทานสูงสุดของ Bitcoin นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าดีขึ้นครับ ความสำเร็จของ เหตุการณ์สะท้อนให้เห็นความพยายามอย่างยิ่งของนักลงทุนครับที่มีความต้องการสะสม Bitcoin ให้ได้เต็มเหรียญถ้วนนะครับ สิ่งนี้ยังสามารถตีความได้ว่าตลาดเลือกที่จะสะสมเหรียญเพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของ Bitcoin ในอนาคตครับ ทั้งนี้หาก Bitcoin ต้องการที่จะทำลายสถิติราคาสูงสุดเดิมที่แล้วได้นะครับ เงินทุนจำนวนมากกว่า 2.65 แสนล้านดอลลาร์ครับจำเป็นที่ต้องถูกอัดฉีดเข้าไปยังตลาด Bitcoin แต่ถ้า Bitcoin ไม่สามารถยืนเหนือระดับราคา 60,000 ดอลลาร์ได้นะฮะจะส่งผลให้มีนักลงทุนถูกล้างพอร์ตไปเป็นจำนวนมากนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ตามสถานการณ์ของ Bitcoin นั้นยังอยู่ในภาวะซบเซาเนื่องจากว่าต้องเผชิญหน้ากับปัจจัยต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็น ปัจจัยพื้นฐานหรือว่าข่าวของ Mt. Gox นะครับ Mt. Gox ที่เป็นเว็บที่มีปัญหาไปนะครับหรือความไม่มั่นคงในเศรษฐกิจโลกเป็นต้นนะครับ ทำให้อนาคตของ Bitcoin นั้น ยังดูไม่มั่นคงนักนะครับอีกทั้งทางเฟดก็ยังตัดสินใจที่จะลดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ครั้งเดียวในปีนี้นะครับซึ่งส่งผลเสียอย่างมากกับราคาของ Bitcoin นะครับ ก็ตอนนี้นะ Bitcoin มีราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 61,978 ดอลลาร์นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อ้างอิงข้อมูลจาก Coin Market Cap จริงๆตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นขึ้นลงๆอยู่ประมาณนี้ 60,000 61,000 62,000 นะครับลงมาจาก 73,000 ได้ประมาณสักช่วงเดือนหนึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันกลับขึ้นไปคนก็จะ ตื่นเต้นกันอีกเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าเก็บนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมอง Bitcoin เป็น store of value หรือว่าสินทรัพย์ที่มันรักษามูลค่าเก็บรักษามูลค่าได้เนี่ยนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์มากเรื่องของราคาเนาะคุณก็ซื้อเก็บเอาไว้เน้นที่จำนวนนะฮะว่าคุณมีจำนวนกี่เหรียญกี่ซาโตชินะครับ มีเป็นซาโตชิหรือมีเป็นบิตเลยนี่ก็แล้วแต่ความสามารถของคุณก็แล้วกันนะครับผม นี่เป็นหนึ่งข่าวนะที่พูดถึงคนที่ถือครอง Bitcoin เกิน1 Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วคุณล่ะครับตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ยังไงก็สำรวจกระเป๋าเงินตัวเองด้วยนะครับ ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้าที่สุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับที่นี่ THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยครับผมสามารถ support กันได้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆนะครับ แล้วก็สามารถเติมกำลังใจให้กันผ่านทางด้านข้างนี้เลยนะฮะ True Money Wallet นะแล้วก็ทาง QR Code ตรงนี้ด้วยทำได้เลยนะครับ ถ้าเห็นปุ่มจอยใต้คลิปนี้กดปุ่มจอยสมัครเป็น member รายเดือนก็ได้ ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรก็ True Member เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนใครอยากเทรด cryptocurrency ไม่รู้ใช้บริการกระดานเทรดเจ้าไหน ผมแนะนำ Bybit นะครับ Bybit คือ 1 ใน 5 ผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกตอนนี้นะฮะใช้งานง่ายปลอดภัยแล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมาย แต่ที่สำคัญมันยังเป็นตัวกลางนะฮะ จะให้ดีสุดคือใช้ซื้อขายเท่านั้นจะเก็บไปเก็บใน Hardware Wallet ก็แล้วกันนะครับผมยังไงใครอยากสมัคร Bybit แบบได้ reward นะฮะคุณก็สมัครผ่าน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่สะดวก QR เลื่อนลงไปใต้คลิปจะมีลิงก์ไว้ให้แล้วก็กดกันสมัครได้เลยนะครับผม วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ